นะเบิ่งกัน มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาจอยกันจอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอยโว้ยมาซอยอย่างฮ้อนฮ้อน มาซอยอัน หนึ่งปลากับยายชมพูบู๊ยแบบสมัยตาเลยสวัสดีจากพี่น้องสุขูสู่คนหนึ่งปลาได้มั้ยนี่เบิ่ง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  หนึ่งปลาคุณนะเบิ่งน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบเลิศสำแตนมองหันคักบ่มองเห็นทีบ่มองหันกระดอกกระแดบ่คุณนะ โอ้ยพี่น้องสุขูสุคนหิมาลงไปที่นี่เดี๋ยวได้จัดดีๆก่อนจะได้มองเห็นชัดๆนะจ๊ะเนาะ นั่นเลิศสำแตนโอ้ยพี่น้อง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 คุณนะ โอ้ยออกมาซอยมันนี่ร้องเพลง มาใหม่กัน เพิ่งเข้ามากับพิษพิษถึงๆแล้วว้ามันรู้สึกมันหิวเข่าไหมจ้ะมันหิวเข่าไหมเดี๋ยวได้เต้นปุ๊บหนีปีกันไม่ได้เต้นปุ๊บนี่ไอ้ปูนี่อีปีหลายมือแล้วปูนี่อีปีอีปีอีปีสับเลยปูนี่อีปีอีปีอีปีสับเลยมาซอยข่อยเน่บู๊ยเลยใส่ไม่กันเลยพี่น้องสุกูสู้คนนี่มาบัดที่นี่ อันบ่พิษพิษถึกๆกระซ่ามันเถอะเนาะ ลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังนี่เก่าเหรอ โอเคมันตรงไปตรงไปพี่น้องสุกูสุคนอย่าเลื่อนไว้ก่อน มาที่นี่มากินหนึ่งปลาหนึ่งปลานิ้นน้ำกันบู๊พี่น้องเอ้ยเชียบสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนหนึ่งปลานิ้นยังมั้นี่หนึ่งปลานิ้นเป็นโตโตบักใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เลิศค่ะ เลิศเลิศเลิศคนน่ะเข่า เบิ่งไหม เข่าพี่น้องเอ้ย เปิดพระอบพบข้าวเหนียวข้าวเหนียวสันปะตองพี่น้องเอ้ยหนึ่งซุปใหม่ๆห่อนอายขึ้นหวนหวนเบิ่งเสียเบิ่ง พุ่นน่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสันปะตอง <laughs> นี่ยังนี่ <laughs> มาให้มากินน้ำกันเข้ามากับมาด่ากันเลยเนาะสู่จักไปเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมอหยังกับสู่กระดอกกระแด่สู่เข้ามาสู่กับมาด่าตะกูเนาะเอ้ย หาขัวมันนี่ <laughs> กูไปเฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมอหยังให้สู่กูเข้ามากินข้าวโซ่นี่มึงก็มาด่ากูเลยมึงใหญ่กูได้ด่ามึงนะกูด่ามึงมีคำซ้ำนี่จะบอกให้ ว่ากูก็ผิงมาไปหาสแต็กติ ก็กลับหลุมไปกลับหลุมไปมาเบิ่งกู กูได้จุดธูปขันหามมาเบิ่งเด้ ไม่ แม่นบ่สู่ อันพวกชีวิตมาสร้างสรรค์นี่ ไปหาทำมาหากินสูนั่นน่ะ เป็นหนี้เป็นสินเขาใส่หนี้เขาหรือยัง มันตอบตาดาตาดาตะคนนี่ มาเป็นหนี้เป็นสินสู้ใส่เขายังสัว บ่ได้บ่เขาเหนียวกว่าอู้ย มีอยู่ไม่กินบ่เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี่ <laughs> มีอยู่ไม่กินบ่ <laughs> โมโหหิวบ่สัว แซ่บแห้งเหรอ ว่าปลา ฮ้อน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  ไอ้ขนมมันเหรอฮ้อน แซ่บ ผักลวก พวกนี้บ่สร้างสรรค์เด้เขามากับมาดาเขาหลดจะเป็นเพราะทำได แซ่บ แซ่บยังแซ่บ เลือดสมันตัน จำเป๊กน้ำจิ้มแบบภาษาใจมากเลยคุณนะ โอ้น้ำจิ้มแม่เลือดสมันแตน หิวเข่าแล้วยาย หนาวหนาวกินเพื่อนนะ มามามากินน้ำกันมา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  มากินน้ำกันลูกหลานมามา อันนี้แหละอัน หนึ่งป้าลูกหลาน หนาวอยู่นอกบ้านเขาเนาะ หนาวอยู่เด้ บอกให้ เอาแต่เล่นไม่เปิดหนาวครับคำว่าเปิดฮีเตอร์อยู่ในบ้านบ่ได้กันยังว่ากันยังว่า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อากาศหนาวหนาวสิกินฮ้อนฮ้อนเนาะหลานเนาะ โอ้ มาจอนกินข้าวแล้ว จ้าแซ่บ เมลเบิร์น ฝนตกลมมันทั้งนี้บ่ตกเลยทั้งบ้านย้ายบ่ตก ทั้งวันเท่าหน้ายังบ่ทันได้ตกอยู่ลูก แต่ว่าก็มีลมแต่ว่าหนาว ทั้งบ้านย้ายมันพอย้ายบ้านสิตกช่วงบ่ายๆพุ่นน่ะ พอย้ายเป็นพยากรณ์อากาศเนี่ย <laughs> กินข้าวกินแซ่บแล้วเพื่อนมาจอมมากินกันแซ่บ มันฮ้อนเขาได้บัดทีนี้เขาเอามือหยุมเอาอย่างละเพิ่นเห็นมือมาแล้วเขาก็เอามือหยุมเอาเนาะ แซ่บครับ ปลานิ่น ช่วงนี้อากาศหนาว ว่าไม่หนาวร้อนช่วงนี้อากาศหนาว หน้าหนาว3 เดือนค่ะ มิถุนากรกฎาสิงหา ไปฮอดสิงหา หน้าหนาว โอ้ยคุยฮอดปนไปหน่อย แซ่บ แซ่บแม่ง อยู่ไทยร้อนมากยายดูแลตัวเองเด้อ ดูแลสุขภาพ เอามาตกกินไปแต่แซ่บคำใหญ่พร้อมบ่ คำเข่าตีหัวหมาตีหัวหมาตายอะไรเลยคำเข่าแล้วคำโอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดๆมากินกัน เนื้อปลา จังซี่ล่ะบ้าๆบอๆเนาะเฮาเนาะถ้าจิตกับบ้าๆบอๆเฮ็ดให้หมู่เพิ่นได้หัวเพื่อแบบว่า มันได้อารมณ์ดี อารมณ์ดีสุนทรี บ่ต้องไปซีเรียสกันหยังกับชีวิตเนาะ อยู่ไปมีความสุขไปวันๆคือว่าล่ะ ครับ ก้าง ก้างนี่ขาคอกัน เพื่อ เราสมันใจปลานิ่นได้ดิปลานิ่น หนึ่งปลานิ่นหนึ่ง ตอนแรกว่าสิกินนั่น ระวังก้างเด้อ ก้างหลายๆตัวนะมากินกันนะ ตอนแรกสิหนึ่งกบแล้วไปหากบบ่มีบ่ได้กบพี่น้องเอ้ย กบมันหมดก็เลยบ่ได้หนึ่งกบก็ได้หนึ่งปลานิ่นเอา พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บครับ ท้องหลักสั้น อันอุ้ยแม่จ๋าอุ้ยอันข้างกันเลยจะลงถ้วยกันเลยอันผู้ใดอันบ่ทันได้ติดตามในช่อง TikTok ฝากในเรื่องอย่าช่องเด่น TikTok ได้ประมาณเดือนบ่ ยายเลยทำคนท้องอย่างนั้นมาลูกหลานมา ท้องหลักใจลูกหลานว่า อันน้ำมันพายย้อยหยดหยด แซ่บ ช่อง TikTok ก็มีได้แล้วนี่จะพูดเล่น TikTok แล้ว เล่น TikTok ได้ประมาณเดือนหนึ่ง